สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้3ตัวเราเข้าไหม <laughs> ไม่ได้เช็คนะ เข้าไม่เข้าเอ่ยนะคะ ไม่รู้ว่าเข้าไม่เข้านะคะ ทุกคนแอดลืมเช็คไปนะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเราก็เข้าที่03นะคะ เข้าที่03เนาะทุกคนนะ07ในรอบเฉพาะกิจนะคะ07ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็03ในรอบถัดมาเนาะรอบพิเศษนะคะ ก็ในหลัก1นะคะ มี1 1 2นะคะ มา12เนาะให้13 17 18มา12นะคะ และก็จะมีที่05อีกคู่หนึ่งนะคะ ใครวิ่งรูด0เมื่อวานนี้ก็จะได้ใน3รอบนะคะ ทุกคนนะ ส่วนสายเจาะแอดให้ได้เฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะคะ ก็ขออภัยกันหลายๆเด้อพี่น้องจ๋านะคะเอาวันนี้เรามาตามต่อนะคะ ส่วน ลาวทีวีนะคะลาวทีวีของเราเข้าที่1441ตัวเน้นๆเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะทุกคนยินดีด้วยนะคะ ส่วน มีใครอยากได้ลาวเอ็กซ์ตร้าไหมนะคะ ก็มีสมาชิกถามเนาะแอดก็เลยทำให้นะคะคำนวณย้อนหลัง5งวด เข้าติดกันทั้ง5งวดยังงงอยู่ทุกคนยังงงอยู่งวดนี้จะมาไหมลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ ลาวสตาร์เมื่อวานนี้เราได้ที่09ทุกคนนะคะ09ตัวเน้นๆนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับใครที่ตามนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ยังเชื่อมั่นในตัวแอดอยู่แล้วก็มาตามแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้ก็ขอให้เราปังต่อแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เข้าที่4114นะคะ ตัวเน้นๆนะ อันนี้ก็ตัวเน้นนี่ก็เน้นนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าใครอยากจะได้บ้างลาวเอ็กซ์ตร้าจะทันไหมเนี่ยลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าแอดทิ้งไหนโอ้ย เผื่อมีใครอยากได้นะคะลาวเอ็กซ์ตร้าเนาะแอดก็ส่งให้ในไลน์นะคะ ทุกคนในไลน์เนาะสมาชิกในไลน์ขอมานะคะ ก็เลย จัดให้ซะเลยนะคะ จัดให้ก็ลองประเพากันดูแล้วกันนะคะ ถ้าชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านกันนะคะ ที่ลาวเอ็กซ์ตร้าเนาะ มาดูที่ฮานอยกันนะคะฮานอยในวันนี้เราจะได้ที่ตัวเด่นที่ไหนตัวไหนนะคะ ทุกคน ตัวเด่นวันนี้แอดได้ที่เด่น5และเด่นที่6นะคะ6กับ9ก็ระวังกันด้วยนะ5และ6เนาะเอาถูกวันไหมนี่ถูกอยู่นะคะ5และ6นำไปวิ่งไปรูดกันนะคะ ชอบ5รูด5ชอบ6รูดที่6นะคะ หรือใครคิดว่า6กับ9มันตีลังกาได้ก็ลองจับตีลังกากันดูแล้วกันนะคะ5 5 9นะคะ57 50 60 61 61 67นะคะ ระวังกันด้วย97ก็ระวังกันด้วยนะแล้วแต่ใครจะนำตัวเลขไปแปลงกันดูนะคะ อันนี้ก็จะติดเบิ้ลไว้ให้ด้วยนะคะ66นะคะ6699นะใครชอบค่อยตามนะคะ6699 3ตัวเฮ้ยไม่ปังไม่ให้ดีกว่า <laughs> ขี้เหนียว <laughs> ไม่ให้นะคะไม่ให้ <laughs> ไม่ให้เนาะทุกคนวันนี้0จะมาไหมนะคะในสูตร เน้น0เน้น6นะคะทุกคนนะเน้น0เน้น6เน้น5นะคะทุกคนนะ ถ้าเป็น5ก็จะ50ถ้าเป็น6ก็จะ60นะคะแล้วก็จะ6ตัวอื่นก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะ แอดให้ไปที่6761นะคะ67และ61นะทุกคนนะ แคปหน้าจอจ้ะอย่าลืมนะลาวเอ็กซ์ตร้านะคะแอดลงให้แล้วนะเนี่ยอยู่ในคลิปนี้แหละลาวเอ็กซ์ตร้านะ แคปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปที่แนวทางลาวทีวีไปปังต่อนะคะลาวทีวีและลาวสาม ลาวสตาร์นะคะมีแต่จะสามัคคีอย่างเดียวนะคะ สามัคคีคือพลังนะคะทุกคน <laughs> สามัคคีแล้วก็คือพลังเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เข้า90นะคะตัวเน้นๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างปังหลายแนวทางอยู่นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ42ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ เนาะใครที่เข้ามาดูแล้วไม่ค่อย กดไลค์ให้ก็แสดงว่าไม่ถูกหวยแน่เลยนะคะทุกคนนะเอ้า66พะนะจะเขียนเลข9ด้วยทุกคน ใครที่เข้ามาดูแล้วไม่เคยกดไลค์ให้แสดงว่าไม่ชอบแนวทางก็คงไม่ถูกหวยนะทุกคนนะ <laughs> นะคะ อ่ะ ปังปังเฮงเฮงเด้อวันนี้นะคะวันนี้ปังปังรวยรวยนะคะขอให้ตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะ แตกบนแตกล่างเลยในทุกๆแนวทางนะคะ80 81 89 86นะคะทุกคน 01 05 0 8ได้แล้วอ่ะ0 0อะไรดี09มันจะมาอีกเลย09เอาที่03นะคะ สูตรก็เป็น3นั่นแหละ <laughs> แต่แอดไม่ชอบ3เนี่ยจะลองไม่ชอบนี่จะเตะออกอีกแล้วนะทุกคน <laughs> เห็นไหมลาวพัฒนาไม่ชอบ7 7ไม่มาแน่นอนเป็นไงล่ะเด้งบนล่างเลย7นะ อารมณ์เสียนะทุกคนอารมณ์เสียในงวดนี้อ่ะฟันตัวเดียวมาแน่นอนนะฟันธงตัวเดียวนะคะและมันไปชนกับเลขที่แอดให้ไปใน ช็อตสั้นนะคะทุกคนนะ คลิปไม่ปังสักทีตัวเลขก็เข้าดีอยู่นะคะทุกคนไม่รู้คนมีดวงมีวาสนาไปไหนกันหมดนะคะทุกคนเอาวันนี้ก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันนะคะในทุกๆแนวทางเนาะก็ขอให้แต่คนที่มาดูแอดนี่แหละคนดวงเฮงนะคะเข้ามาดูนะคะขอให้รวยๆปังๆในทุกท่านเลยนะคะแอดก็ดีใจนะที่พี่ๆเพื่อนไม่เคยทิ้งแอดไปไหนนะคะยังอยู่ด้วยกันนะคะไม่เคยทิ้งไปไหนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะเนาะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีแคปหน้าจอนะคะอ่ะอันนี้ลาวเอ็กซ์ตร้าไปด้วยเผื่อใครมาดูที่ท้ายคลิปเดี๋ยวพลาดลาวเอ็กซ์ตร้าเผื่อมานะคะทุกคนย้อนหลังให้ ย้อนหลังให้5งวดนะคะ เข้าทั้ง 5 งวดนะ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 จะเข้าหรือจะหลุดมารอลุ้นกันจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะลาวเอ็กซ์ตร้านะคะฮานอยนะคะฮานอยและก็จะเป็นที่ลาวทีวีและลาวสตาร์นะคะ เห็นไหม แคปหน้าจอเลยนะคะ ขอให้แนวทางวันนี้ปังๆจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า